بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสันติความเมตตาความจำเริญความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่บรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับ อายะอัลกุรอานนะครับที่อยู่ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่108นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสไว้ให้กับเรานะครับได้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต พระองค์นั้นได้ทรงบอกกับเราว่ายะอายุฮัลลซีนะอามานุดคุลูฟิสซิลมิกาฟะ โอบรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายจงเข้าสู่อันอิสลามอย่างสมบูรณ์แบบ ก็คือโดยศิโรราบโดยการตอบรับและก็โดยกับทุกๆความรู้สึกของเรานะครับได้เข้าสู่อันอิสลามยอมรับยอมจำนนในอันอิสลาม วะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชัยฏอนและจงอย่าปฏิบัติอย่าได้ก้าวตาม ย่างก้าวต่างๆของชัยฏอนนะครับอินนะฮูละกุมอาดูมุบีนแท้จริงชัยฏอนนั้นถือได้ว่าเป็นศัตรูอันชัดแจ้งกับพวกท่านฟะอินซะลันตุมมินบะดิมาจาอัตกุมุลบัยยินาตฟะอะละมูอันนัลลอฮะอาซีซุนฮะกีม และถ้าหากว่าเจ้าทั้งหลายนั้นได้ หันเหออกจากแนวทางที่ชัดเจนนั่นคืออันอิสลามที่ได้ประจักษ์ชัดกับพวกท่านแล้วพึงรู้พึงทราบเถิดว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระผู้อภิบาลผู้ทรง เดชานุภาพยิ่ง และเป็นพระผู้อภิบาลผู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง ในอายะอัลกุรอานอายะนี้เราได้คุยไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่ยังมีอีกเล็กน้อยนะครับที่เรานั้นจะต้อง พูดคุยกันนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจ ใน อีกทางหนึ่งที่ถือเป็นทางแห่งความหายนะนะครับกับคนที่เป็นมนุษยชาติ นั่นคือหนทางที่จะ ปฏิบัติตามหรือก้าวตามแนวทางต่างๆที่ชัยฏอนนั้นได้วางไว้ ในอายะอัลกุรอานอายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามอย่างชัดเจนนะครับว่าเรานั้นจำเป็นจะต้อง พยายามทำตัวออกห่างและไม่ก้าวตามจังหวะก้าวเดินที่ชัยฏอนนั้นได้วางไว้ให้กับเรา ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เป็น เรื่องมัสยิดเรื่องใดก็แล้วแต่เรื่องของการซินาเรื่องของ การกินดอกเบี้ยเรื่องของการฆ่า บุคชีวิตอื่นที่ไม่สมควรอย่างยิ่งเรื่องของความอิจฉาริษยาเรื่องของการโอ้อวดเรื่องของการ ชื่นชมสิ่งต่างๆที่อยู่กับตัวเราเองการ ฝ่าฝืนหรือว่าการทรยศต่อพ่อแม่การ ทำร้ายพี่น้องมุสลิมีนในทุกๆรูปแบบนะครับการก่อให้เกิดบาปต่างๆที่จะทำสิ่งที่ศาสนานั้นได้ต้องห้ามต่างๆนานาเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกว่าคือหนทางแห่งความหายนะทั้งสิ้นและเป็นการก้าวตามสิ่งที่ชัยฏอนนั้น ได้วางให้มนุษย์ทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติตามไว้ เพราะฉะนั้นในอายะอัลกุรอานอายะนี้แทบจะบอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้อธิบายและก็ได้เรียกร้องสองแนวทางด้วยกัน แนวทางที่จะนำตัวเราไปสู่ความ ปลอดภัยทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อีกแนวทางหนึ่งที่นำตัวเราเองไปสู่ความหายนะทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เช่นเดียวกัน คำว่าแนวทางแห่งความปลอดภัยนั่นก็คือการที่เรานั้นต้องยอมรับยอมจำนนต่ออันอิสลามในทุกๆรูปแบบในชีวิตของเรา ในอะกีดะห์ที่เรานั้นจำเป็นจะต้องเชื่อเหมือนกับที่อิสลามนั้นได้สอนเรา ความเชื่อต่างๆที่นบีนั้นได้สอนเรา คำพูดต่างๆที่อิสลามนั้นได้สั่งสอนให้เราพูด การกระทำทุกการกระทำที่อิสลามนั้นได้สอนให้เราได้กระทำการออกห่างนะครับจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ห้าม จะด้วยเรื่องอะกีดะห์ จะด้วยเรื่องของคำพูดจะด้วยเรื่องของการกระทำก็แล้วแต่ นี่คือหนทางรอดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เรียกร้องให้กับเรา นั่นคือกลับเข้าสู่อันอิสลามไม่ว่าเราจะเคยมีอดีตหมายถึงประเพณีปฏิบัติเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ จะเรียนรู้มาในลักษณะใดก็แล้วแต่ เมื่อเรานั้นได้เข้าสู่อันอิสลามแล้วแน่นอนเหลือเกินนะครับเราจะจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องราวที่มาจากอันอิสลาม และยอมรับยอมจำนนบนทุกอย่างที่อิสลามนั้นได้สั่งสอนให้กับเรา เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เรามีความรู้สึกว่าไม่ ค่อย พอใจไม่ค่อยชอบใจกับสิ่งที่อิสลามนั้นได้สั่งสอนเรา สิ่งที่เราต้องกลับมาตรวจสอบคือตัวเราและก็อีหม่านของเรา ว่าในขณะนี้เราคงบกพร่องในด้านของอีหม่าน ในด้านของการปฏิบัติในด้านของอะกีดะห์จึงทำให้เรามีความรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องที่อิสลามนั้นได้สั่งได้สอนเรา ในหนทางที่นำไปสู่ความหายนะเหมือนกับที่เราได้ที่ผมได้บอกกับพี่น้องไปเมื่อสักครู่นะครับว่า หนทางของชัยฏอนก้าวเดินของชัยฏอนที่พยายามที่จะทำให้สิ่งที่ ชั่วร้ายทั้งหลายกลายเป็นสิ่งที่ดี ทำให้สิ่งที่ เรื่องว่า เราจำเป็นจะต้องออกห่างจากสิ่งที่ชัยฏอนนั้น ได้ชอบให้เรานั้นปฏิบัตินะครับ และแน่นอนเหลือเกินบุคคลที่ มีความรู้สึกนึกคิดใกล้เคียงกับความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่ชัยฏอนนั้นได้ล่อลวงเนี่ยนะครับเขาก็คือพันธมิตรเขาก็คือบุคคลหนึ่ง ที่เป็น คนที่รับใช้หรือเป็นคนที่สนอง ในความต้องการของชัยฏอนแน่นอนเหลือเกินนำตัวเองไปสู่หายนะกับตัวเอง นำตัวเองไปสู่หายนะกับครอบครัวของตัวเอง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสในอัลกุรอานได้บอกว่าอะลาซาลิกะฮุวัลคุสรานุลมุบีน พึงรู้พึงทราบเถิดว่าไอแนวทางทั้งหลายทั้งปวงที่ชัยฏอนมันพยายามจะทำเนี่ยนะครับ มันคือความหายนะอันชัดแจ้งเหลือเกินเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นศัตรูกับเราอย่างชัดแจ้ง ใครที่ปฏิบัติตามแนวทางที่ชัยฏอนได้สั่งได้สอนได้บอกให้กับเราหรือได้ชักจูงเราเนี่ยนะครับมันก็คือการ ขาดทุนอย่างชัดแจ้งเช่นเดียวกัน ในอายะอัลกุรอานในท้ายอายะนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงบอกได้ทรงตรัสให้กับเราว่าฟะอินซะลันตุมมินบะดิมาจาอัตกุมุลบัยยินาต ฟะละมูอันนัลลอฮะอะซีซุนฮะกีม และเมื่อใดก็แล้วแต่ที่ท่านทั้งหลายนั้น สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยออกห่างจาก ความชัดเจนหรือว่าออกห่างจากอิสลามหลังจากที่ได้ประจักษ์ชัดกับท่านทั้งหลายแล้ว พึงรู้พึงทราบเถิดว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระผู้อภิบาลผู้ทรง เดชานุภาพยิ่งผู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เข้าสู่แนวทางของชัยฏอน พยายามที่จะปฏิบัติหรือว่าเชื่อถือในสิ่งที่ชัยฏอนนั้นได้ลักได้ชักจูงต่างๆทำให้อิสลามนั้นเพิ่ม ในเรื่องราวของฮุกกลมในเรื่องของศาสนาเพิ่มเติมในฮุกกลมต่างๆของอิสลามหรือว่าลดทอนอันเนื่องมาจากความรู้สึกของตัวเองไม่ชอบไม่รักไม่อะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือพระผู้อภิบาลผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงลงโทษและผู้ทรงรอบรู้ในสิ่งที่ได้วางฮุกกลมอย่างปราณีตแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับ อายะอัลกุรอานอายะนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับในชีวิตของเราและในชีวิตของมุมินทุกคนที่อยากจะมีอีมานอย่างสมบูรณ์ที่เขานั้นจะจำเป็นจะต้องเข้าสู่ยอมรับยอมจำนนบนศาสนาอันอิสลามในทุกๆความรู้สึกของเขาในทุกเรื่องในเรื่องของอะกีดะห์ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการกระทำและออกห่างในทุกๆเรื่องที่อิสลามนั้นได้สั่งได้สอนให้กับเราและพยายามอย่างยิ่งที่จะ ออกห่างจากการชักจูงจากการ กระทำของชัยฏอนและบรรดาพันธมิตรของมันทั้งหลายเพราะแน่นอนเหลือเกินชัยฏอนนั้นคือศัตรูตัวฉกาจที่ชัดเจนและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงบอกให้กับเราว่าถ้าหากเรา ปฏิเสธอันอิสลามหลังจากที่ประจักษ์ชัดกับเราแล้วแล้วก็พึงรู้พึงทราบเถิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือพระผู้อภิบาลผู้ทรงเดชานุภาพผู้ทรงลงโทษอย่างเจ็บแสบทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์และผู้ทรงปรีชาญาณยิ่งในการวางฮุกกลมต่างๆในการ ใช้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนนะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์